วัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำขนมเทียนแก้วขนมที่หอมอร่อยตอนและวัตถุดิบใช้อะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
ไส้ ขั้น เดี๋ยว
ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาผัดไส้ขนมนะคะใส่น้ำมันพืช
ใส่
2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยกระเทียมบดละเอียด 50 กรัมนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ ไม่ต้องผัดให้เหลืองมากจนเกินไปค่ะ ผัดพอเขาสุกเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วเหลืองบดตามลงไป 330 กรัมค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 150 กรัม พริกไทยป่น 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผัดไส้ขนมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะวิธีการผัดนะคะก็ให้ใช้ไฟกลางในการผัดค่ะ
วิธี
ผัดไปเรื่อยๆ จนไส้ขนมเขามีความแห้งเกรียมนะคะ หลังจากเราผัดไส้ขนมมาได้ 10 กว่านาทีแล้วนะคะขนมเขาก็เริ่มแห้งแล้วค่ะตอนนี้ให้นำไส้ขนมนะคะ
ไส้ ขั้น
ไปพักให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั้นเป็นก้อนนะคะ พอไส้ขนมเขาเย็นแล้วนะคะ ให้นำมาปั้นเป็นก้อน ชั่งได้ก้อนละ 15 กรัมค่ะนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็ใช้มือกดประมาณนี้ค่ะ ให้เขาแบนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการผสมแป้งกันค่ะ แป้งมัน 100 กรัมนะคะ ตามด้วยแป้งเท้ายายม่อมค่ะ 40 กรัม ใส่น้ำตาลทราย 100 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า 250 กรัมนะคะ ขั้นตอนนี้ก็อย่าเพิ่งจุดไฟค่ะแป้งให้คลายตัวละลายดีก่อนนะคะ
ตี
ใช้ไฟอ่อนในการกวนแป้งค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องให้เหนียวมากจนเกินไปค่ะ ส่วนวิธีนี้นะคะ จะทำไม่ให้แป้งนอนก้นค่ะเวลาเรานำไปใส่พิมพ์ขนมนะคะ
เวลา
ขนมเขาจะได้ออกมาใสสวยงามค่ะใช้ไม้พายเช็คนะคะ
ใช้
ถ้าแป้งเขาติดไม้พายขึ้นมาแสดงว่าแป้งเขาใช้ได้แล้วค่ะ
แสดง
แล้วก็นำพิมพ์ขนมนะคะ มาทาด้วยน้ำมันพืชค่ะ ให้ทาทุกช่องเลยนะคะ ไปใส่ซึ้งนึ่งค่ะ ซึ้งนึ่งของครัวอร่อยจังก็อาจจะเล็กเกินไปนะคะนำแป้งที่เรากวนเมื่อสักครู่ค่ะใส่ไปครึ่งพิมพ์นะคะ
เท
แล้วก็นำไส้ขนมค่ะมาใส่ระหว่างกึ่งกลางของพิมพ์ค่ะไส้ขนมสูตรนี้นะคะ
มา ไส้
ครัวอร่อยจังก็ได้ลองชิมแล้วนะคะอร่อยหอมมากๆเลยค่ะ
อ
ทุกคนสามารถนำสูตรนี้นะคะ ไปลองทำทานกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำขนมไปนึ่งนะคะประมาณ
ปะ
10 นาทีด้วยไฟกลางค่ะ พอเรานึ่งขนมสุกแล้วนะคะ เราจะนำขนมค่ะ ไปพักให้เย็นสนิทเลยนะคะ ที่เหลือเราก็นึ่งให้หมดค่ะส่วนจานที่เราจะใส่ขนมนะคะ
ค่ะ
ให้นำใบตองมารองค่ะ แล้วก็ทาด้วยน้ำมันนะคะนำขนมที่เย็นสนิทค่ะ มาเสิร์ฟใส่จานรับประทานได้เลยค่ะสีสันสวยงามเป็นดอกกุหลาบที่สวยงามมากๆ
สี
รับรองไส้ขนมสูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะจะทำให้ครอบครัวทานก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ครัวอร่อยจังก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ
หรือ สำหรับ
สวัสดีค่ะ